แต่ว่าไม่ว่าเราจะพยายามเอาออกให้ได้เกลี้ยงแค่ไหนนะยังไงมันสารเหลวอ่ะมันไม่สามารถเอาออกได้ 100% อยู่แล้ว
ถูกต้องครับ คือทุกๆเคสอะผมก็จะไม่เคยบอกว่ามันเอาออกได้ 100% นะครับ เพราะว่าสารเหลวบางทีมันกินทุกชั้น มันก็ยังมีแบบเล็กๆที่
กระจายกระจายอยู่อะไรอย่างนี้
กระจายเราไม่สามารถเอาออกได้ แต่เราจะพยายามออกให้มากที่สุดโดยการฉีดล้างหรือขูดอะไรพวกนี้นะครับ แต่เราก็ต้องระวังเส้นประสาท เพราะว่าตอนนั้นเจอเส้นประสาทด้วย
ซึ่งการที่แบบเราเจอเส้นประสาทเล็กๆใบหน้าเนี่ยอันตรายมากอาจจะต้องบอกคุณผู้ชมไว้เลยว่าอย่าแบบซีซัวให้หมอที่ไหนก็ได้ทำอ่ะต้องเป็นหมอที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญเกี่ยวกับโครงสร้างใบหน้าที่เป็นหมอเฉพาะทางจริงๆถ้าแบบผิดพลาดไปเส้นประสาทบาดเจ็บไปนี่อาจจะปากเบี้ยวหน้าเบี้ยวได้เลย
ใช่ครับ เพราะว่าพวกนี้เนี่ยเนื่องจากว่าปกติเราดึงหน้ากันทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมเราก็จะรู้ว่ากายวิภาคของเส้นประสาทมันอยู่ตรงไหนกล้ามเนื้อมันอยู่ตรงไหน มันก็จะทำให้เราคุ้นเคย เมื่อเราเจอสภาวะแบบนี้มันก็ไม่ใช่งานที่ยากมาก มันก็เป็นงานที่คล้ายๆกันอยู่แล้ว แต่แค่เปลี่ยนจากปกติการดึงหน้า <laughs> อันนี้มาเลาะสารเหลวบริเวณหน้า เพราะว่าปกติในเคสที่เราทำกันอยู่เราก็มีอยู่เรื่อยๆเนาะหมอเนาะที่แบบฉีดสารเหลวมาแล้วเราก็ต้องเลาะสารเหลวพร้อมกับดึงหน้าบ่อยครั้งไปที่เป็นอย่างนั้นครับ